เอาเลยเอาเลยพี่เดี๋ยวจัดการเอง
อานิชาค่ะเพิ่งผ่านวันเกิดพี่โน่มาเลย
เออ
37หมาดๆเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ใช่37แล้ว
ในวันนั้น
จริงๆก็เป็นวันที่ ง่ายๆธรรมดานะคะก็แบบฉลองวันเกิดกันเป่าเค้กอะไรแค่นั้นเอง
แล้วเราเซอร์ไพรส์พี่โน่ยังไงบ้าง
จริงๆ ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมายเลยก็แค่ไปที่บ้านพี่โน่ไปกับแม่ค่ะแล้วก็ถือเค้กเข้าไป Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ด้วยก็เดินเข้าไปว่าแบบเออเอาเค้กมาให้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว reaction หนังทางพี่โน่เองเขาก็ตกใจไหมหรือว่าเขาก็รู้
อย่างเรื่อง
เขาก็อ๋อเออเออโอเคโอเคมาเป่าเค้กกันแค่นั้นเลยค่ะใช่
อ๋อ
อย่างตัวเค้กเตรียมนานไหมว่าต้องเป็นคอนเซ็ปต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะคือพี่โน่เขาชอบกินเค้กที่มันแบบหาง่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ๋อรู้ว่าเป็นร้านนี้ก็แค่สั่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่เค้กแบบเราต้องลงมือทำเอง
ไม่ค่ะไม่ถ้าทำเองเดี๋ยวจะไม่ได้กินค่ะ
<laughs>
อืม
มีของขวัญอะไร
อะไรนะคะ เค้กแล้วก็คือจริงๆเป็นของขวัญที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นของขวัญวันเกิดแต่ว่ามันใกล้ๆวันเกิดพอดีก็เป็นแว่นค่ะที่แบบซื้อให้เพราะว่า พี่โน่ชอบมาแย่งของหนูใส่
เอา
ใช่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าหืมอย่ามาแย่งกันใส่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยซื้อให้ไปเลย
ก็กลายเป็นแว่นคู่
อันนี้เราเลือกเรา
ก็ไม่เชิงคู่ค่ะก็ไม่ได้ใส่มาคู่กันขนาดนั้น
แต่มันเหมือนกัน
ก็อาจจะชอบอันที่มันแบบลักษณะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเราเลือกให้เขาเลยหรือว่าเขาแบบเลือกมาให้หนู
ก็เรารู้เพราะว่าเขาแย่งเราใส่บ่อยก็พอรู้แล้วว่าชอบแน่ๆเลยก็ซื้อมาให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามีโอกาสได้ใส่คู่กันก็จะดูเป็นแว่นคู่ทันทีเลย
ก็อาจจะดูเป็นอย่างนั้นได้ค่ะ
แต่ความไม่ธรรมดาก็คือแคปชั่นค่ะ37 ปีน่ารัก
ยังน่ารักอยู่เลย
ใช่ น่ารักไหมล่ะ
น่ารักยังไง
น่ารัก
เขาน่ารักยังไง
จังหวะนั้น
จังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแคปชั่นนั้นมา
คำนี้มันดูแบบ
ก็น่ารักเหมือนเดิมก็เฮ้ย
เขาน่ารักยังไงนิชา
ก็ ก็ อืม โอ้ย เออ <laughs> ก็
คำว่าน่ารักหมายถึงนิสัยหรือว่าหน้าตา
ก็น่ารักแบบ ก็ทุกอย่างค่ะใช่แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่น่ารักดีเราชอบอะไรที่มันแบบสบายๆง่ายๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมวลรวมมันก็เลยเป็นคำว่าน่ารักเหมือนเดิม
น่ารักน่ารักไหมนะ
อันนี้อะไรนะ
ชม
<laughs>
ตอนที่เราพิมพ์ไปแอบจั๊กจี้ตัวเองไหมแบบว่าเฮ้ยเราเขียนอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่เพราะว่าวันนั้นก็รู้สึกว่ามันเป็น feel ที่มันน่ารักจริงๆมันไม่ได้มีแค่หนูก็มีแบบแม่พี่โน่ด้วยผู้จัดการด้วยแม่หนูด้วยอะไรเงี้ยมัน มวลรวมๆมันน่ารักอะค่ะก็รู้สึกว่าเออก็37แล้วนะเราก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
เขาอ่านแล้วเขามีแซวอะไรเราบ้างไหม
ก็ไม่นะคะ
เขาเขินไหมพี่โน่อะเขามี feel เขินพี่โน่ไหม
มีคือถ้าแกล้งเล่นเขาเยอะๆเขาก็เขินปกติ
เดี๋ยววันนั้นเราอวยพรเขาไปว่าไงอวยพรวันเกิด
อืม จำไม่ได้ แต่ก็ปกติธรรมดาแหละค่ะว่าแบบขอให้มีความสุขขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยได้ทำในสิ่งที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างไอความเขินของเขาที่เราบอกอะลักษณะท่าทางของเขามันเป็นออกมายังไง
โอ้โหทุกคนอยากรู้ไปถึงแอคเลยเหรอ
เออเพราะว่าเราดูเขาแบบ
หลายคนไม่เคยเห็นพี่โน่
ภาพเขาจะดูเป็นคนแบบว่าแบบเออ
ถึง
dark dark อะไรอย่างเงี้ย
งาน
จริงๆก็เวลาเขาแบบ เหมือนเวลาเขาโดนสัมเรื่องหนูอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นแหละค่ะ เขาก็จะพยายามเก็บทรงนิดนึง
เก็บส่ง
อ่า
ใช่แต่เขาก็จะแบบ พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่านั่นคือเขินแล้ว
ค่อยเขิน
แต่เขาไม่เคยเห็นพี่โน่เสียงสองเสียงสามเสียงสี่เลยเนาะเขามีไหม
เออ ก็มีมั้งคะแบบมันก็คงเสียง soft ๆแหละแบบมันก็มีหลายสถานการณ์ที่มันก็ใช้เสียงที่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้
เช่นมีเช่นด้วยนะเช่นให้หน่อยได้ไหม
มันต้องยกตัวอย่าง
เออ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นแล้วค่ะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต้องให้เขาทำให้ดู
นิชาชอบพี่โน่ในแบบไหนมากกว่ากันแบบ เสียงเข้ม
เท่ๆ หรือ
ได้ก็ได้เห็นแล้วค่ะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต้องให้เขาทำให้ดู
นิชาชอบพี่โน่ในแบบไหนมากกว่ากันแบบ เสียงเข้ม
เท่ๆ หรือ
ได้หมดเลยค่ะ
น่ารักหมดเลย
ใช่
อ๋อ
เนี่ยปกติเขามีคำเรียกแทนหนูว่าอะไร เปลี่ยนไปไหมหรือ
จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็เรียกชื่อเรียกแบบโตโน่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่ทุกคนได้ยินนะคะก็จะเรียกโตโน่โตโน่โตโน่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกตองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยาธิน้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เห็นในแคปชั่นอยู่
ไม่มีแบบบูบูบีบี้ที่รัก
ไม่ ไม่มีบูบูบีบี
ส่วนตัวละส่วนตัว
ไม่ ไม่บูไม่บีค่ะ
จนถึงวันนี้ความรักมันก็ดูแบบมวลกลมกลมดีใช่ไหมแบบอะไร
ใช่มวลของหนัง 14 ครั้งวันนี้ก็มวลดีนะคะเป็นหนังเรื่องที่มีอบอวลความรักวัยรุ่น ความรักครั้งแรก ค่ะก็ดีค่ะ
มันเหมือนฝ่าฟันกันมาเยอะเหมือนกันเนาะ
เออคู่เรา
คู่เราอ่ะกว่าจะพิสูจน์ว่าเออ
ใช้เวลานานไหม
มันแบบคือ
จริงๆหนูไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเลยอะไม่ได้รู้สึกว่าแบบโหฝ่าฟันอะไรหนูก็ สบายๆกันอยู่แล้วอะค่ะเราเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ มัน เป็นยังไงอะก็แบบสบายชิลๆเรื่อยๆก็รู้จักกันไป ดูแลกันไป support กันไปอะไรแค่นั้นเอง
แต่ตั้งแต่สัมภาษณ์ณิชามาณิชาไม่เคยเรียกพี่โน่ว่าแฟนให้พี่ได้ยินเลยอะ
ก็มันไม่ได้เกิดการคุยกันมาถ้าหนูพูดมันก็ดูแบบ อึขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราแบบอย่างที่บอกเราชิลๆอ่ะแบบเราไม่ได้แบบ ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้คือเราเป็นคู่ที่แบบ ที่ค่อนข้างจะ improvise มากๆแบบไม่ได้แบบต้องมา fix อะไรตายตัวขนาดนั้นเราก็ ชิลๆมาเรื่อยๆแล้วพอมันไม่ได้พูดแล้วถ้าจะ ให้หนูอยู่ดีๆมาพูดหนูก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงแบบเนอะอืมค่ะ
ก็เหมือนให้พี่โน่พูดก่อนแหละ
ไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะหนูไม่ได้ต้องการใช่ค่ะอืม
การที่ไม่ได้ระบุสถานะทำให้เรารู้สึกสบายใจกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ
คือหนูสำหรับหนูการระบุหรือไม่ระบุมันไม่ได้สำคัญนะคะมันอยู่ที่การกระทำแล้วสิ่งที่เป็นมากกว่า มันสำคัญกว่าคือต่อให้สำหรับหนูต่อให้เราจะเรียกอะไรก็ตามแต่ถ้า ความรู้สึกจริงๆหรือการกระทำของเรามันไม่ได้สอดคล้องกันหรือว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันอยู่ที่ การกระทำมากกว่า
ณิชาด้วยอายุที่มันห่างประมาณอ่ะ10 ปีอะไรเงี้ยมันมีช่องไหม
แก๊ปตรงนั้นอะไรเงี้ย
หมายถึงแบบเรื่อง
มันมี
แบบมีปัญหากันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ช่องว่างความคิดที่มันอาจจะไม่ตรงกันบ้างอะไรเงี้ย
คือคนเราทุกคนแบบมันไม่มีอะไรที่ตรงไปหมดอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องปัญหาของแก๊ปนี้ไม่มี
เรื่องอายุไม่มีเลย
ไม่ค่อยนะคะหรือหนูไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาก็ไม่รู้คือหนูก็รู้สึกก็ improvise ไปอะค่ะก็แบบเราคิดงี้เขาคิดงี้เราคุยกันก็จบอะไรเงี้ยไม่ได้มาคิดว่าแบบโหมันคือปัญหาของระยะห่างของอายุนะอะไรเงี้ยไม่ได้คิดไปขนาดนั้นนะคะ
บางคนอาจจะมองว่าพอเราเด็กกว่าเยอะอาจจะมีความเอาแต่ใจ มากหน่อยไหมตรงนี้เรามีบ้างไหมคะฟีลแบบนั้น
ไม่ค่อยมีปัญหากันเรื่องนี้นะคะอืม
แล้วถ้าจะทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่อง
โอ้โฮ
เอาหมายถึงว่าถ้าไม่ใช่เรื่องนี้พวกเนี้ย
ถ้าจะ
เออ
เถียงกัน
ไม่กินข้าว
ก็
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเรื่องกินข้าวที่แบบถ้าพี่โน่บ่นเยอะๆหนูก็จะแบบโอ๊ยบ่นทำไมก็มันอยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากค่ะ
อ่า
อย่างคู่เราเป็นคู่ที่มีความคิดที่แบบเหมือนโตกันทั้งคู่ไหมครับแบบเหมือนมองไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่หรอกค่ะหนูไม่รู้ว่ามันโตไหมแต่ว่าหนูก็มีแหละค่ะมุมเด็กมุมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็มีอะไรก็คุยกันแค่นั้นเองเลยค่ะ
ก็จะเรียกว่าทะเลาะกันน้อยเพราะว่าแบบเหมือนเปิดใจกันตลอดเวลารู้สึกไม่ดี
ใช่ค่ะก็จะคุยเลยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าที่ผ่านมาคบกันมาตลอดไม่มีทะเลาะเรื่องใหญ่ เรื่องแบบใหญ่ๆไม่มี
เรื่องใหญ่มันไม่เคยทะเลาะกันแบบ ต่อสู้อะค่ะไม่เคยเป็นแบบนั้นเราถกกัน
มีแบบงอนๆกัน
มากกว่าว่าแบบฉันรู้สึกอย่างงี้คุณรู้สึกอย่างงี้มันเป็นอย่างงี้โอเคงั้นเราเอาไงดีงั้นเฮ้ยอันนี้ณิชาต้องปรับนะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นช่วยกันปรับนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็คุยกันได้ค่ะมันไม่ได้แบบว่าต่อสู้เป็นฝั่งตรงข้ามกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
มีคุยเรื่องไกลๆไหมอนาคตอะไรกันบ้างไหม
มองร่วมกัน
มองร่วมกัน
ไม่เลยค่ะตอนนี้อย่างเดียวที่คุยกันคือใช้ชีวิต ที่อยากทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยณิชาอยาก ไปงานสายไหนอยากจะทำอะไรแบบไปให้สุดเลยอะหนูก็เหมือนกันก็พี่เขาอยากทำอะไรก็ให้ทำให้สุดเหมือนกันคือเรารู้สึกว่า เออในตอนนี้ที่เรายังมีแรงกัน เราก็อยากให้แบบต่างคนต่างทำใน part ของตัวเองให้เต็มที่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลย
แต่ถ้ามัน